ชนแก้วจะชนแก้ว สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้ะ กำลังสิไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องจ้ะ ออกจากบ้านมาพี่น้อง เมื่อนี้ อ่า นั่งรถหรูของเฮาค่ะพี่น้องจ้ะ จ้าเพื่อนๆเพิ่งฮอดบ้านเมื่อกี้นี่จ้ะเลิกงานมาแล้วก็ฟ้าวพี่น้อง ไปเปลี่ยนสูทเปลี่ยนหยังแล้วมาเก็บผักบัดนี้ นั่นล่ะ โทรไปบอกหมู่แล้วว่าฮอดบ้านแล้วก็เลยอ่ะ เพิ่นบอกว่ากำลังจะออกมารับพี่น้อง นี่ล่ะ จังให้อาสามีไปรับมื้อแลงจ้ะ เก็บใบบักกูด เพิ่นว่าคันมีใบบักกูดเอาบักกูดไปนำไปใส่ลาบเพิ่นว่า เดี๋ยวอีนี่ก็จะเก็บไปพี่น้อง บักพริกบ่ทันสุกคือสิบ่ได้เก็บพี่น้อง เอาอันนี้ไปนำ ใบแมงลักพี่น้องจ้ามาเก็บกระถินกันพี่น้อง อีมีมากิน จ้าเพื่อนๆมาเก็บกุ้ยช่ายนำเอมี่เบิ้งค่ะพี่น้อง เก็บมาเมื่อกี้นี่ อันนี้ก็ยอดอวบๆเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ งามค่ะ เดี๋ยวจะเปิดตรงนี้ให้เบิ้งพี่น้อง สวนฮกๆของเอมี่นี่แหละเฮ็ดไปทั่วเนาะพี่น้องเนาะ มันสีเขียวมันสีขาว โอ้ยขาวอยู่ได้พี่น้อง อืม กุ้ยช่ายขาวขาวอีหลีเบิ้งค่ะ เอาอันนี้กระถาง <laughs> กระถางต้นไม้โอ้ยนะ นี่ละค่ะเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะโอ้งามงามพี่น้อง เอาหญ้าโปกข้างบน อันตรงที่มีหูมีอีหยังอยู่นะพี่น้องเนาะ แสงมันสีขาวก็พอได้อยู่จ้ะบ่ขาวปานใดแต่ก็ถือว่าโอเคใส่ได้ ตามมาเก็บน้ำกันพี่น้อง นี่ โอ้ยอันนี้อวบๆเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ ปัดติโถ เก็บไปพี่น้อง นี่แหละค่ะบ่อยากกินกุ้ยช่ายเขียวก็ได้กินกุ้ยช่ายขาวก็เปลี่ยนรสชาติพี่น้อง ตัดเร็วๆเลย นี่ นี่พี่น้องได้กำมือหนึ่งยาวบักคักเลยนี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง ว้าวสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเอมี่ก็จะคว่ำไว้คือเก่าพี่น้องเฮ็ดอีก ง่ายๆเนาะค่ะเนาะคว่ำไว้แล้วเอาหญ้าปิดไว้พี่น้อง เดี๋ยวอีกประมาณสี่ห้ามื้อก็ มากิน คือเก่าพี่น้อง มันเปิดคือเก่า เอาหญ้าปกไว้พี่น้อง นี่อีหยังให้ปกปกเลยพี่น้องกันแสงเขา <laughs> เฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยบ่ต้องลงทุนหยังมากมาย กระถางนี่ก็ซื้อต้นไม้มาปลูกก็เก็บไว้พี่น้อง อันนี้ก็ปลูกอีก กันแดดพี่น้อง
จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เอมี่กำลังออกเดินทางค่ะพี่น้องจ้า สามีเพื่อนมารับค่ะพี่น้อง ส่วนสามีเอมี่เพิ่นไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องเลิกค่ำค่ะ เดี๋ยวบอกว่าอ่าตอนแลงเพิ่นจะมารับค่ะพี่น้อง เอมี่ก็ไปกินข้าวกับหมู่กับพวกค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศอ่านอกเมืองของอิตาลีเนาะค่ะเนาะ ข้างทางก็จะมีแต่สวนข้าวสาลีสวนดอกทานตะวันค่ะพี่น้อง บรรยากาศสวยงามสดใสค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วคุณ สวัสดีค่ะ เพื่อนไทยค่ะ มากินข้าวด้วยกัน Come, come per salutate le dici? Come si dice? สวัสดีค่ะ อ๋อเนาะ
จ้าเพื่อนๆ นี่ละค่ะ กับข้าวของเฮามื้อนี้ เตรียมเครื่องเตรียมของไว้หลายอย่างค่ะพี่น้อง มาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าที่เอมมี่เก็บมาค่ะพี่น้องนี่ละค่ะ เหี่ยวเบิดค่ะพี่น้อง แดดร้อนหลาย
ตำถั่วจ้ะพี่น้อง ตำถั่วจ้า
จ้าเพื่อนๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศการเฮ็ดกับข้าวของเอมมี่กับเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะ ต่างคนก็ต่างเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของค่ะพี่น้อง พากันโชว์ฝีมืออย่างเต็มที่ค่ะพี่น้อง ส่วนเอมมี่ก็ซิมแล้วซิมอีกพี่น้องเอ้ยตำถั่วจักสิเป็นตำอิหยังดอก <laughs> เอิ้นอันเพิ่นมาซิมหลายรอบแล้วพี่น้อง กินคนเดียวนี่มันก็แซ่บอยู่เดะจ้ะ แต่ว่ากินหลายคนนี่ย้านเฮ็ดบ่ถูกปากหมู่ค่ะพี่น้อง บ่มั่นใจเนาะค่ะเนาะ หลังจากได้คำชมว่าแซ่บหลายพี่น้อง อะ ยกครกเทเลยพี่น้องบัดนี้ฮอดเวลาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตำมาได้เป็นชั่วโมงแล้ว <laughs> สิคายเครื่องเบิดแล้ว <laughs> ส่วนสองคนน่ะก็มาน่องมาแน่งจักเฮ็ดหยังอยู่ เห็นว่าเฮ็ดลาบพี่น้อง ลาบหมูกับลาบไก่เพิ่นว่า แล้วก็ผัดกะเพราพี่น้อง มาเบิ่งเด้อหน้าตา นี่ตำถั่วของเอมมี่พี่น้อง อันนี้ก็ลาบหมูกับลาบไก่ซั้นดอก อันดำๆนี่น่าน่าจะเป็นลาบหมูพี่น้องสิอันเหลืองๆน่ะเป็นลาบไก่ นี่แหละค่ะ อันคนไทยเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหน้ากันก็มีแต่เฮ็ดแนวกินสู่กันกิน อันนี้แหละพี่น้อง มิตรภาพไร้พรมแดนพี่น้องเอ้ย ได้มาเห็นหน้ากันนะมีความสุขหลายๆเว้าภาษาเดียวกันจั่งแม่นม่วนค่ะพี่น้อง เอมมี่ก็โอ้ยโดนๆจั่งได้พ้อกันพี่น้องเอ้ย นับชาติได้ <laughs> เว้าไปพี่น้อง นี่ล่ะค่ะหน้าตาเฮ็ดกับข้าวก็ออกมาเป็นจั่งซี้พี่น้อง
ชนแก้วจะชนแก้ว
อ่ะ ดื่มกันจักหน่อยพี่น้องแก้เมื่อยค่ะ ถอนเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ส่วนหนุ่มๆเนาะค่ะ นั่งท่าอยู่โต๊ะค่ะ เอมมี่บ่ได้ถ่ายเพิ่นเพราะว่าอั่นย้านเพิ่นบ่อยากออกกล้องเนาะเกรงใจ ส่วนอันนี้ก็เป็นอ่าส้มผักพี่น้องส้มผักเสี้ยนเอมมี่เฮ็ดมาได้หลายมื้อแล้วพี่น้องก็เลยอ่าแช่ตู้เย็นไว้พี่น้อง มันก็บ่เสียจ้ะ มันอยู่ในตู้เย็นมันก็เลยแซ่บคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็โชว์ฝีมือเต็มที่เลยพี่น้องนี่ หน้าตาอาหารของเรานี่พี่น้อง มีแต่ทอดไก่นี่ล่ะที่อันเป็นของอันต่างชาติเนาะ นอกนั้นก็ของอีสานค่ะพี่น้อง กับปอเปี๊ยะให้หนุ่มๆเนาะจ้ะเนาะ ส้มผักก็ขึ้นโต๊ะเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้องจ้า บ่กล้าถ่ายไอ้คนอื่นพี่น้อง ย้านเพิ่นอยากอาย เอาไว้งวดหน้าเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิถ่ายให้เบิ่ง มื้อนี้ก็ฉุกละหุกค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ กินข้าวกันไปม่วนไปพี่น้องเอ้ย ทางไอ้อีกคนหนึ่งก็ว่าขอขนมปังแหน่ สามีสาวอันนี้เนาะจ้ะพี่น้อง สาวผม ผมสาวผมขาวนี่ล่ะ <laughs> น้องน้อยนะเพิ่นเพิ่นเป็นคนอุดรจ้ะพี่น้อง อืม ลูกสาวเพิ่นน้องเอมิลี่ค่ะน่ารักน่ารักสี่ห้าขวบแล้ว เอมี่ละอิจฉาเพิ่น <laughs> จั่งว่าตามบ่ทันดอกเอมี่น่ะเป็นแม่แม่กระแดงแล้วล่ะ นั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ อันสามีเพิ่นกินขนมปังค่ะพี่น้อง ส่วนสามีอีกคนน่ะกินปานคนไทยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวงวดหน้าเอมี่สิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจะจัดงานกันอีก บ่รู้ว่าสินัดกันกินอยู่ไสพี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศปีกไก่ตอนใหญ่ๆค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บไก่นี่แหม เพิ่นว่าอบใส่หม้ออบไร้น้ำมันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอมี่สิได้ไปจัดมาอยู่ จักยามใดพี่น้อง ว่าแต่สิจัดสิจัดพี่น้องเอ้ยบ่จัดจักเทื่อหม้อหุงข้าวก็บ่ทันได้จัดอยู่ <laughs> เว้าไปหัวไปกินไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ม่วนหลายพี่น้อง เบิ่งสีหน้าเอมี่ มีแต่ซนแก้วกับซนแก้ว สีแดงอ่างลังอยู่ดอกหน้านั่นน่ะ ตอนนี้เลือดลมกำลังดีพี่น้อง เพื่อนบอกหมุนกล้องมาหมุนกล้องมา ก็เลยว่าโอ๊ยเกรงใจหนุ่มๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้อั่นถ่ายให้เสียดายอยู่เสียดายช็อตนี้ เอาไว้งวดหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าเพื่อนๆตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ หอบถุงกินข้าวอิ่มแล้วก็มีความสุขหลายค่ะเบิ่งหน้าอ้วนเบิด เห็นวิวดอกทานตะวันสวนทานตะวันก็เลยอ่าว่าจะพาเพื่อนมาเบิ่งจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ม่วนหลายค่ะพี่น้องกินข้าวกิน ปลากับหมู่กับพวกได้คุยได้หัวกันเนาะค่ะเนาะ อ่าการเฮ็ดคลิปบ่ดีก็ขอโทษขออภัยกับเอมี่ก็เฮ็ดไปจังซั่นล่ะเนาะพี่น้องอยากถ่ายให้เห็นการใช้ชีวิตในต่างแดนว่าคนไทยเนาะค่ะใส่มาเจอกันยามใดก็มีแต่ม่วนกับม่วนกันพี่น้องเนาะมิตรภาพไร้พรมแดนค่ะจะคนต่างจังหวัดคนอีหยังมาเจอกันก็มีความสุขค่ะในเว้าภาษาเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมกำลังใจน้องเอมี่จ้า สำหรับมื้อนี้สามีมาหามค่ะ <laughs> เลิกงานแล้วมาหามนี่แหละค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ